สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ช่วงบ่าย มาเก็บภาพบรรยากาศวัวแองกัสนะคะที่อยู่กลางทุ่งค่ะ แล้วก็มีสายพันธุ์ซิมเมนตาลด้วยค่ะที่ตัวสีแดง วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มของคุณตารูดี้ค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง จะใช้รั้วไฟฟ้าเป็นการใช้กระแสไฟฟ้าในการจำกัดบริเวณของวัว เพื่อป้องกันไม่ให้วัวออกนอกเขตบริเวณที่จำกัดไว้ ส่วนความแรงของไฟฟ้าก็มีปริมาณที่ไม่สามารถทำให้วัวถึงตายได้ เพียงแต่ก็จะช็อตที่บริเวณผิวหนังของวัว วัวก็จะตกใจ ก็จะไม่กล้าเข้าใกล้กับบริเวณรั้วที่ล้อมด้วยไฟฟ้าค่ะ การเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง และการใช้รั้วไฟฟ้าเป็นการกั้นเขต เป็นที่นิยมในการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่ามีความสะดวกสบาย สำหรับวันนี้ Lert Farm ตั้งใจมาถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อที่จะมาให้ทุกท่านได้ดูว่าการล้อมรั้วด้วยไฟฟ้าเขาทำกันอย่างไรค่ะ อย่างที่เห็นแล้วค่ะก็ง่ายๆ ก็จะมี2เส้น เขาก็จะกั้นเขตรั้วตามปริมาณที่ต้องการค่ะ แต่สำหรับที่เห็นวันนี้นะคะ มีวัวประมาณ5ตัว ก็จะกั้นเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณตารูดี้เล่าให้ฟังว่าสำหรับการล้อมรั้วแบบนี้ จะกั้นให้วัวกินอยู่ประมาณ 5 วันสำหรับวัว 5 ตัว จะปล่อยให้กินอยู่ในแปลงนี้ 5 วัน หลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าไปอีกแปลงอื่นค่ะ สำหรับบริเวณนี้วัวจะลงมากินหญ้าเฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้น เนื่องจากว่าสภาพของฟาร์มเป็นฟาร์มที่เก่าแก่มาก ยกเลิกการใช้งานนานแล้ว จะใช้งานได้ก็เฉพาะในช่วงของฤดูร้อนเท่านั้นค่ะ ยังไงเรามาดูภาพบรรยากาศของฟาร์มกันค่ะสำหรับฟาร์มวัวของคุณตารูดี้ เป็นฟาร์มที่มีอายุเก่าแก่มาก ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่ามาถึงรุ่นพ่อ แล้วก็มาถึงรุ่นของคุณตารูดี้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสาน ต่อ
Hier ist der Wasserbecken von Badewanne.
จากสภาพของ
Alte Warte, ja.
อ่างน้ำสำหรับวัวดื่ม ก็เป็นการดัดแปลงนำมาจากอ่างอาบน้ำ
Also wenn Sie Lust haben. Ich würde sogar noch frischer sein, aber es ist kalt. <laughs> Gut, also.
Danke Ihnen vielmals.
Ja, bitte, bitte.
Ja?
<laughs> Mal wieder schauen.
Und schönen Tag, danke.
ดูจากสภาพของคอกวัวนะคะ ก็จะเป็นโรงเรือนที่เป็นแบบโบราณทำด้วยไม้ค่ะ แล้วก็จะมีกองไม้ตัดเตรียมเอาไว้เต็มสำหรับจุดไฟในเตาผิง เป็นแบบโบราณเพื่อเป็นการให้ความร้อนแล้วก็ความอบอุ่นค่ะ ไม่ได้มีเครื่องทำความร้อนแบบไฟฟ้าค่ะเริ่มต้นจากจุดที่มีบ่อน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำที่เตรียมไว้สำหรับวัว 5 ตัวดื่มค่ะ มองตามข้างหน้าไปนะคะ ก็จะมีการล้อมรั้วไฟฟ้าตลอดทางค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเดินให้วัวค่ะ จากจุดนี้นะคะจะเชื่อมไปถึงแปลงหญ้าที่วัว 5 ตัวกำลังเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งค่ะวัวก็จะเดินจากจุดนั้นมานะคะ ลงมาทางนี้แล้วก็มาดื่มน้ำ แล้วก็เข้าไปอยู่ในคอกค่ะ ถ้าสภาพอากาศแย่วัวก็จะเข้ามาอยู่ในคอก ตอนนี้เป็นตอนกลางวันอากาศดี วัวก็จะอยู่ข้างนอกค่ะ เป็นการใช้รั้วไฟฟ้าในการบังคับทิศทางให้วัวค่ะ แปลงข้าวโพด แปลงข้าวโพดที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ เป็นแปลงข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์ค่ะ ซึ่งเขาก็ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะกักตุนเป็นอาหารสำหรับวัวค่ะ ส่วนที่เห็นข้างหน้านั่นคือบ้านของชาวนาค่ะ เราก็จะมองเห็นรั้วไฟฟ้าเป็นระยะระยะกระจัดกระจายเป็นจุดๆ ในส่วนของฟาร์มวัวในบริเวณนี้ไม่ได้มีวัวเฉพาะ 5 ตัว แต่ว่าได้จัดสรรปันส่วนให้วัวไปกินหญ้าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ เราก็เลยเห็นสำหรับวันนี้แค่ 5 ตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm งัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับฟาร์มวัวของคุณตารูดี้นะคะ ได้ปลูกสร้างมาตั้งแต่คริสตศักราช 1803 ค่ะ ถือว่าเป็นฟาร์มวัวที่เก่าแก่เลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีลูกหลานสานต่อ คุณตารูดี้ก็เลยให้เขาเช่าสิทธิ์ในการทำฟาร์มค่ะ คุณตาก็มีรายได้จากการที่ให้เขาเช่าฟาร์มวัว เช่าบริเวณเลี้ยงวัวค่ะ เป็นแปลงหญ้า แปลงข้าวโพด แล้วก็ใช้เป็นบริเวณที่ล้อมรั้วด้วยไฟฟ้า ปล่อยทุ่ง แล้วก็ในสวนที่เป็นห้องเล็กๆนะคะ ที่เห็นข้างหน้าทางซ้ายมือ ก็ให้เขาเช่าเป็นโกดังด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของเครื่องไม้เครื่องมือในการทำฟาร์มแบบโบราณค่ะ แล้วก็ได้สอบถามคุณตาว่าที่เห็นเป็นช่องๆเนี่ยคืออะไร อันเนี้ยเป็นช่องที่ให้อาหารวัวค่ะ ซึ่งก็เป็นฟาร์มวัวที่เก่าแก่ และดูแล้วก็ไม่ทันสมัย มีความเป็นโบราณมาก ทุกวันนี้คุณตารูดี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็เหมือนกับว่ามันเก่า มันพัง มันใช้งานไม่ได้แล้ว ก็เอามาปลูกมะเขือเทศค่ะ ที่เห็นข้างหน้าเนี่ย คือกระถางมะเขือเทศของคุณตารูดี้ค่ะ คุณตารูดี้ก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบเรียบง่าย ปลูกผักทำสวน ปล่อยเช่า ปล่อยเช่าฟาร์ม ปล่อยเช่าที่ดิน เพื่อใช้ในการเกษตร สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Wie heißt sie?
Lucky.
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 Ja, Lucky.
Lucky.
Ja.
So herzig kann man die Uhr.
Ist Bub und ist kastriert. Wir haben jetzt alle kastriert, weil wir keine Uhr mehr.
Okay. Ui, ui, ui.
Nein, es ist wenn sie im Winter im Haus sind, wenn sie in der Schür kein Tier mehr hat, ist es kalt. Dann sind sie im Haus gewesen und dann ist es schwierig mit Katzen.
Mhm. Mhm.
Oder?